เป็นไง
พ่อหลับเปล่า
เดี๋ยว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 
ว่าแล้วโทร
เจอไหมเจอไหมตอนที่แบบ เอ้ย
ไม่เป็นไรครั้งนี้อ่ะ ไม่ได้ตกใจ มองหน้าผีไม่อยู่
ไม่ปิดตาแล้วนะ
ปิดตาเลยแต่ผมก็เสียงดังมาก
อ๋อ
นี่น่ากลัวกว่านี้
ผมรู้หมดเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น เตรียมพร้อมทุกอย่าง
เป็นไงครับบอสเป็นไงครับเป็นไงหนุกไหมลูก อ้าว ไหนสัมภาษณ์หน่อยสิเป็นไงครับ
ตกใจเสียงนี่แหละ
ได้ปิดตาไหมได้ปิดตาไหม
นี่แหละ
ได้ปิดตาไหม
แต่เสียง ก็ตกใจ
ไปเราขึ้นเขา
ผมผีเปล่า ผมอยู่นี่สองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าเอ็มมาเดี๋ยวจ่าเอ็มมาเดี๋ยวจ่าเอ็มมา
เพราะว่าเข้าไปไม่ได้กินเลย
รอบนี้คือแบบ
มือปิดตาอย่างเดียว
เพราะว่าเรารู้ทุกอย่างแล้วว่าจะเกิดขึ้น
เออ เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองสาวยังไม่มา เอ็มสองสาวไปไหน โอ้
นี่น่าสิ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มเป็นไงเป็นไง มาดิพี่มาทางพี่มาทางพี่ เอ็ม เอ็มปากซีดเลย
กรี๊ดปากกรี๊ดไหม
กรี๊ดไหมกรี๊ดไหม
ไม่กรี๊ด
เหรอ
แต่มันแบบตกใจอยู่ เขาทำดีนะ
ปิดตาหรือเปล่าปิดไหม
ปิดตาไหม
ยอมรับมา
ยอมรับ
ไม่เลยใจ
เออ
สนุกสนุก
แค่หน้าที่เฉย
เออ
ก่อนมีมาก็นั่ง
เร็ว เออ เออ อ่ะนาเดียต้องถามนาเดียนาเดียเพิ่งดูครั้งแรก นาเดียนาเดียเป็นไงเป็นไงลูก
วัยรุ่นวัยรุ่นใจ
เอา
ไม่นะคนละแนวนี่มันมาก สะใจมาก
เอาอันนั้นออกมาจากไหนน่ะออกมาจากต้นไม้มันน่ะ
กล้วยไม้ก็มาแล้ว
มาแล้วไม่ข้างในมันผมมันยาวแล้วน่ะ
ไปถ้าพูดตรงนี้
คันตา
พูดเท่าไหร่ก็ไม่เห็นว่า
เอออยากให้ป้าไปดูจังเลย ป้า
แก้ว
เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ เดินทางปลอดภัย
แล้วดีว่าเรา
เขาไปหายายย้อยแต่รุ่นยายย้อย
อ๋อ
เราก็มาเซตนี้อยู่แล้ว
เจ้าไปอ้อยเอาเด้อลูกไส้ไงเจ้า
อ๋อเดินทางปลอดภัยลูกเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
บ๊ายบายทุกคนลูก
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันว่าอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้เจอกัน <laughs>
ไปน้ำคนมัน
เอ้า
ไปไหน
ไปบ๊ายบายลูกบ๊ายบายเอาลงไปที่เดียวกัน ไงเป็นไงเป็นไง อุ๊ย ดู <laughs> อ้าวเอ้ย ตอนนี้หนังเลิกแล้วนะก็เดินทางนะกลับแต่ก่อนกลับนี้ไม่รู้ว่าจะทานข้าวตรงไหนนะเดี๋ยวรอเราดูว่า จะทานข้าวตรงไหนเป็นไงลูกอะไรเข้ากระเด็นเข้าตา อะไรกระเด็นเข้าตาลูกอะไรกระเด็นเข้าตา
เออไปอยู่ป่าทำไมขาวเนี่ย
ไม่น้ำที่นั่นเป็นน้ำแบบนี้ไง เราไปอยู่กกอกเราก็ขาว เออจริงมันเป็นน้ำภูเขาไงน้ำแร่น้ำภูเขา
หัวกับชน
จริง เนาะ
โอ้ย
เจออาหารตาแล้วพี่น้องเอ้ยลูกสาวข่อย
ไม่ดูซื้ออย่างเดียว
<laughs> อืม
ดึงทีมันหลุดไปเลยนะ
กี่ชิ้นเนี่ย
บอกเองบอกมืด ว่าบอยอยากได้บอยอยากได้
เลโก้มันอยู่แค่ตัวนี้
นี่ไงงานอวกาศ
เนี่ยพวกเนี้ยน่าประกอบ ใช่เลโก้ ตัวต่อ ตัวต่อสนุกแต่เจ็บมือนิดนึง
เจ็บมือนี่นะไม่เห็นแล้ว
เท่าไหร่
ใช้ที่กดถ้ามีที่กดให้
ราคากล่องเนี้ยพันขึ้นแน่นอน แค่ไม่รู้ว่าราคามันถึง
ไม่ติดราคา
ถ้าได้ไปญี่ปุ่นนี้เสียกล่องเป็นหมื่นแน่
ห้างเขาไม่ค่อยติดราคา ห้างเขาไม่ติด
ดูเลย น่ากลัวมากน่ากลัวมาก ไหนลูก อืม น้ำยาลบรอย เร็วน้ำยา
รอยรถผม
เออ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวป้ารู้ได้ไงป้ารู้ได้ไง เออล่ะ
ยังไม่รู้ใคร
เอาทำไมมันมีไฟปรับ
ป้าเขาถามนี่ก็กลัวไปขูดอะไรไปขูดอะไร
อ๋อ อ่ะ
ก็เฉียวเหรอ
ใช่ใช่
รีบไปก่อนดูอ้าวมันขูด
โอ้ ออกมานี่มืดเลย นี่ป้าบอกว่าตรงนี้สวยมากนี่เสือ ป้าบอกว่าอย่าอู้ทำ
ตรงนี้สวยกว่าตรงนี้นี่
เนี่ยตรงนี้สวย โอ้ สวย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 
แกนทรา
โอ้สวยมากเลยดู
โรงแรมที่เป็น
เหรอ
5 ดาวของอุดร
5 ดาวเลย
คืนละ5,000
โอ้ เนี่ยตอนมานี่สว่าง ออกมามืด โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ ฝากชมคลิปด้วยนะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ FC เนาะเป็นกำลังใจให้กับลุงป้านะคะสำหรับคลิปนี้ กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ออกมานี่มืดเลย นี่ป้าบอกว่าตรงนี้สวยมากนี่เสือ ป้าบอกว่าอย่าอู้ทำ เนี่ยตรงนี้สวย โอ้ สวยสวย